บายดี
สบายดีสบายดีครับ
ทักทายพี่น้องทางช่อง YouTube หมอลำเพชรลำเพลิน Official นะครับสบายดีสุขุสุขคนครับเมื่อนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดพร้อมครับคาราวานทีมงานโอ้ยโดนกะโดยการนำของคุณแม่สุภาพหัวลำเพลินเด้อคุณยานะครับพร้อมกับไอ้พ่อนพอทุนลูกสาวน้องโม่
ไม่มีเหรอครับพะนะ
ป้าหน่อย
เห็นปะ
นะครับมื้อนี้มานะครับ บุกหรือมาเยี่ยมยามถามข่าว
เอาก็มาอยู่ด้วยล่ะ
บ้านลูกสาวนะครับคำลาลำละครเพชรลำเพลินนะครับมาหอดจอดถึงแล้วเด้อเป็ดน้อยกลับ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 นี่ต้องติดตามว่าผู้ใหญ่บ้านมายังมื้อนี้อ่าผู้ใหญ่บ้านยาสุภาพ
จะไปใส่แน่ตอนนี้คุณย่าวิ่นรถ
เดี๋ยวพี่น้องจะติดตาม
พี่น้อง
นะครับสิบอกสู่พี่สู่น้องฟังว่าเฮาไปหยังแน่มาหยังแน่ครับมื้อนี้ก็โอ้ยข้าวเดียวขึ้นหาพันก็ทันแล้ว
นี่ล่ะพี่น้อง
หาพันกว่าคนนี่พ่อที่นั่งเบิ่งเฮาอยู่เดี๋ยวนี้
ให้ลองเพลงเมื่อคืนนี่ไล่สดคืน
มัน
ไหน
แสดงว่าเบิ่ง
แสดงว่าคุณพ่อดู
ติดตามจนดึกคืน
โอ้
แม่น
เป็นร้อยเบิ่ง
เอาแปดเก้าโมงบ่
ใช่ลูกคนในห้องขึ้นแล้ว
สุดท้ายลูกก็ลูกลูกคนใหญ่นะ
หลานสาวสุดท้ายน้องเชอรี่
น้องสลี
ครับอ่าหลานสาวเป็นผู้ร้องโอ้แสดงคนฟังนี่เพิ่นก็ติดตาม
ลูกสาวเจ้าของ
อืมข้างใคร
เบิ่งลูกสาวเจ้าของ
นั่นนี่ติดตาม
เสียงดีหรือบ่ดี
ยังพอใหญ่ดอนบ่
โอ้
ยายดอน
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 อืม
ยายดอน
พี่น้อง
หรือไอทิดดอน
ห้าพันกว่าท่าน
เอาเลยให้เอาเขา
เอาสิให้พอแล้วกินข้าวน้ำสัมผัสพอ
เออกินน้ำกินไปน้ำ
มาแม่อยากเข้ามากินข้าว
ทึบเข้าไปครับ
กินน้ำกินน้ำกันแซ่บ
แสดงว่าถ้ากินข้าวพร้อมเฮา
ไปน้
ก็ถ้ากินข้าวพร้อมเฮา
เดี๋ยว ผมสิขออนุญาตพอทุ่นผมสิไปนั่งหันสิไปอยู่ไกลคอมเมนต์ผมจะอ่านพอทุ่นนั่งนี่นะครับพี่น้องสิได้เห็นได้ยินเสียงชัดเจน
มา
กินยาปะ
โซเลกันไปนํฟังเสียงไปพร้อม
ได้ยินว่าลูกพาไปหาหมออยู่ส้นพุ่นบ่ส้นทางมาอืมเงียบเข้ามาเงียบเข้ามา
มาเทิบมา
คุยกัน
เอาปะหน่อยไม่กินอีกเหรอ
อิ่มแล้วไหม
อันอันข้ามหลาเพิ่นบ่คือไผเพิ่นคือพอเด้เบิ่งหน้าผาก
แม่ นั่นคือพอ
เบิ่งหน้าผาก
คือคือเห็นแต่ที่แรก
บางบางคนที่บ้านหนูค่ะไปเห็นหน้าผากหนูบ่ได้เฮ็ด
คือเพิ่นคือพอ
หน้าผากเราคือพอเบิ่งข้าง
ทึบเข้ามาอีกเลย
อุ้ยพ่อนั่นหรอ
มาหอดวะ
บางคนว่าหนูเห็นหน้าผากเขาจะว่าไปฉีดอยู่คลินิกใดเห็นนะ
ในพรเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเห็นแล้วกระต่ายกระต่าย
เห็นแล้ว
หน้ากระต่าย
โอ้มีแต่คุณอยากเห็น
เอาก็ยังท่วงอยู่ว่าเอาเพิ่นคำหลาคือพอตัวนี้ส
น้องสาวก็คือการเลยหน้าผาก
เออ รูปหน้าคล้ายพ่อเลย
บ่ได้บ่ได้
ดีดีดอกคนผู้หญิงคือพ่อ
พ่อเข้าใจว่าลูก
ผู้หญิงคือพ่อ
เด็กผู้หญิงเหมือนพ่อน่ะ
ไม่อาภัพ
ครับ เอากินกินแม่จะได้กินข้าวครับ
ยังเขาก็หา
ยับยับยับอีกเนี่ยยับไปหาพ่อเนี่ยห้องสัตว์มาเลยเด้หกหนึ่งเลยเด้
แต่ว่าพ่อกับที่ตาดีอยู่
เออ
เดี๋ยวจะยกยกพยาบาลนี่กินยังยก
เขาคืองามแต่ว่าลูก
แต่บ่ครับต้มไก่บ่เป็นต้มไก่บ้านพี่น้อง ต้มไก่หน้าค่ะ
ดัน
ข้าวยังฮ้อนๆอยู่
ต้มไก่นาสิบบ่ว่าอย่างเนี้ยก็ถือไก่นาพี่น้องเราเราเลี้ยงอยู่หน้าเลี้ยงน้ำไห้หน้าให้หยังไปสินะ
เรื่องว่าอาหาร
ไม่บ่มีหัวอาหารเขาหากินเองของเขาเนาะ
ธรรมชาติ
เออเลี้ยงธรรมชาติ ก็เลยเป็นไก่นานะคะ
เลี้ยงไว้กิน
สัมผัส
หลายบ่
หลายอยู่พอได้กิน
นำสัมผัสไปพร้อมเนาะพี่น้อง
มันมาซอย
กินเขาไปพร้อม อันนี้ว่าพี่น้องฟังตรงๆเลยว่าเพิ่นตอนฮับเฮาแล้วด้วยเอาผ้าเขามาหาอยู่หากินสิถามเบิ่งอาหารแต่ละอย่างก่อนมาจากไสพยาบาลสิเป็นคนถามนะครับสิถามคุณพ่อว่านะครับแล้วจังสิสัมผัสที่ไปที่มาเนาะอันนี้อันนี้แม่ยังนี่พ่อนี่จากพี่น้อง หกพัน กว่าท่านนี่คือบรรยากาศนะครับดูบริเวณ บ้านของน้องคำลาครับ ก็คงจะเป็นบ้านพี่เมืองน้องครับอยู่ในบริเวณนี้ครับที่ได้อยู่อาศัยอยู่ในเขตนะครับ ตรงนี้
น่าจะเป็นปลาตะเพียนบ้านเรานะใช่ไหมปลาปลาปลา
เอาให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับนี่บักฮุ่งก็คือบ้านเฮาอยู่พี่น้องครับพี่น้อง หกพัน กว่าท่านครับขอคนละแชร์นะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยพยาบาลสิพาไปสัมผัสนะครับทั้งคุณแม่กับคุณพ่อนะครับถามข้าวถามข้าวหลังจากลูกสาวที่ได้ไปข้ามฟังไปทางพุ่นละนะครับเพิ่นมีความรู้สึกว่าจังไดกะเอาแช่ซอยกันครับพี่น้องแช่ซอยกันบรรยากาศตรงนี้
ก่อนอยู่บ้านกันไถ
ไปไถหน้าแล้วพอแล้วปะ
มือแตกเบิด
คุณนายแม่ก็มาให้กำลังใจน้ำครับมันเอากดไลค์กดแชร์ครับกดให้กำลังใจเด้อพี่น้องสุขุสุขคนครับพี่น้องเกือบ เจ็ดพัน ท่านแล้วนะครับเมื่อกี้ เจ็ดพัน แล้วขอบคุณครับ
ดำด้วยว่าหวาน
ด
เดี๋ยวสิได้นั่งโซเลกัน
ที่เขามามันเป็นภูเขามีอย่างบางว่า
ไม่ไม่เป็นเป็นไฮหน้าเป็นไฮหน้า
พอละพอเรา
เอาพ่อดูรถให้อยู่ๆพ่อกันหลับ
เราก็เลยต้องเบิ่งรถเอง
มันจะสิรักเท่าไหร่
คุณแม่กันนะ
บ่มีแอร์เลยคุณย่ามีแต่แอร์กี แอร์ส่วนตัวหอดจอดถึงพอดีกับเวลา
เอาอันอันนั้นไหมก็คือบาทเขาเดียวละ
ใช่ล่ะ
นี่เด้
เอง
พูดเลย
โอ้นี่บ่เอา
นี่แหละอยู่หน้าเลย
มันนี่ก็มานำ
หน้าเลย
มันจากว่ามันมาอย่างนี้น้ำไก่เหรอเอาไก่มามันก็น้ำไก่
น้องเจ้าเขามามันก็เลยแหละมา
น้ำกดไก่มาเนาะ
เราแม่มันก็กำ
มันเคยพอ
สิมาหาเจ้าของบ่สิมาหา
มันบ่เคยพอบ่เคยเห็นคนอยู่
มาหาคนคำหลาบ่
คนอยู่ฝั่งไทย
เอาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับคุณแม่นะครับ แล้วก็แม่พรพ่อทุนพร้อมกับลูกสาวนะครับมื้อนี้ก็อยู่สถานที่ตรงนี้แหละครับ คือขามฟัง
เห็นบ่เป็น
นะครับก็มาบ้าน
บ่เป็น
ต้องเสียบไทยโทรศัพท์
นะครับ ตัดสายแห่แพร่สายบือ เออ
บ้าน
เอาก็ตัดเด้ตัดแล้วก็มาฝัง เออแพร่สายบือ นี่ครับ ของลูกสาวคำละมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องกับเจ็ดพันท่านที่เขามาให้กำลังใจนะครับ บอกว่าอย่ากินหลายมันสิใส่สุดบ่ได้
โอ้มันสิบ่มีแอว
ก็เลยเอาเบิ่งเอาเข้าไว้เบิ่งครับคือมือแท้กะสิว่าได้ถอดแว่นตาเด้อล่ะ เออถอดแว่นตา